ครูหงคะเลี้ยงลูกยังไงให้ไม่เป็นโรคซึมเศร้าคะ
อันแรกเลยค่ะ หัวใจหลักเลยสายสัมพันธ์ สายสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูก พ่อกับลูกในครอบครัวต้องถึงสังเกตนะคะ เด็กที่เป็นโรคซึมเศร้าอ่ะเขาจะมีสภาวะขาดความรัก ซึมเศร้าอ่ะมันจะมีอยู่สองอาการใช่ปะคือหนึ่งซึมสองเศร้า อาการแรกที่เด็กเป็นซึมเศร้าเลยก็คือเก็บตัวก่อน เพราะว่าอยู่ที่บ้านก็พูดอะไรกับใครก็ไม่มีใครเข้าใจ พ่อแม่ก็ไม่มีเวลาให้เขาไม่เล่นกับเขา ไม่ได้คอนเน็กกับเขา พอไปโรงเรียนอะโรงเรียนก็มีนึกออกไหมคะจำนวนนักเรียนก็เยอะใช่ไหมคะสุดท้ายพ่อแม่ที่ส่งให้ลูกไปโรงเรียนก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวโรงเรียนจะดูแลเอง เท่ากับบางทีเด็กก็เคว้งคว้างนะมีอาการแรกเลยคือเก็บตัวก่อน เก็บตัวเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเหมือนอาการแบบแพนิคหน่อยๆเหมือนลนลานลนลานเสร็จปุ๊บก็จะเป็นแบบซึมกับเศร้า แล้วก็ไม่คุยกับใครเลย บางคนน่ะมีสภาวะถึงการแบบทำร้ายตัวเองนะคะ จะเรียกร้องความสนใจหรือว่าไม่รักตัวเองนะคะบางคนก็มีสภาวะเป็นถึงแบบฆ่าตัวตายก็มีจากที่เราเห็นในข่าวนะเพราะฉะนั้นอันแรกเลยที่ครูกำลังจะบอกก็คือ พ่อแม่ต้องมีตัวตนอยู่จริงสายสัมพันธ์พ่อแม่สำคัญที่สุดนะคะวันนี้ขนาดหมอจิตวิทยายังบอกเลยว่า เวลาที่เราจะมอบความรักให้กับลูกอะคือ สิบสี่ ครั้งต่อวัน ถ้าวันนี้นะคะคุณยังไม่ได้กอดลูก ยังไม่ได้บอกรักลูก ยังไม่ได้ใช้เวลาที่มีคุณภาพร่วมกันนะคะครูบอกได้เลยว่าลูกคุณอาจจะมีสภาวะขาดความรักหรือเป็นโรคซึมเศร้าได้